สวัสดีพวกเวรที่น่ารักทุกท่านด้วยนะวันนี้ยงกลับมาอีกแล้วยงขอนำเหนอคู่บอลน่าเชียร์อย่าง Fredericia กับ Hobro ที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่าง Fredericia นะผลงานที่ผ่านมา 3-4 เกมหลังนี่ก็ยังคำหาชัยไม่ได้เลยและก็ยังคงพบเจอแต่ความพ่ายแพ้อยู่เรื่อยไปเกมเนี้ยลำบากแน่นอน ส่วนความพร้อมของทีมเยือนอย่าง Hobro นะผลงานถ้าเทียบกับเจ้าบ้านและนี่ก็เลวร้ายพอๆกันเลยนะไม่ได้ดีไปกว่าเจ้าบ้านเลยทำให้เกมนี้ก็ต้องเน้นกันเป็นพิเศษแล้วล่ะ เกมนี้แต่โยงว่านะ Hobro โชคกำชัย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคน วันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะ และผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลย ใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย 888 บาทยงจัดให้ มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะ สนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @mm88sa นะทุกคน มีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่ เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะ แอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยง นั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่าน และก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด